แก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญเป็นแค่วัทกรรมครับความจริงในการลงประชามติรอบนี้ครับพี่น้องประชาชนดูบัตรครับเขาถามแค่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยแล้วคําถามคือเอารัฐธรรมนูญใหม่ไหมไม่มีตรงไหนสงวนหมวดหนึ่งและหมวดสองไว้นะครับไม่มีตรงไหนที่บอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะถูกปกป้องอย่างมั่นคงนะครับส่วนรัฐธรรมนูญ6 0นะครับ ปกป้องสถาบันเราไว้อย่างมั่นคงรอบคอบนะครับถ้าเกิดจะแก้ไขเป็นรายมาตรายอย่างที่ปากพูดจริงแก้ในสภาก็พอครับไม่ต้องทําประชามติรายมาตราว่ามาตรานี้เขียนว่าอย่างนี้มีจุดไม่ดีอย่างไรและจะแก้ไขให้มันดีขึ้นอย่างไรประชาชนจะได้ฟังด้วยแต่การทําประชามติครั้งนี้นะครับเป็นการยกเลิกและร่างรัฐธรรมนูญใหม่ดังนั้น พักไหนที่ไม่จริงใจคนไหนที่ไม่จริงใจพี่น้องประชาชนพิจารณาดูครับและก็ใช้สติให้มากกว่าอารมณ์ครับอ่านแค่เนี้เข้าใจง่ายคือเขาจะทำใหม่เขาไม่ได้แก้